สามหมื่นตอนนี้สามหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบณตอนนี้นะครับ ณตอนนี้นะครับรู้ครับ ก็เลยคิดว่าเรายังมีเต่าอยู่นะครับ ซึ่งอยู่กับวัดมานานแล้วธงเต่านี่มันสำคัญยังไงพระอาจารย์ฮะธงธงเต่านี่ยังไงอะครับ
เต่านี่เป็นสัญลักษณ์ของความอดทนนะกระดองของเขาเนี่ยแข็งแรงมาก อดทนมาก ส่วนขาทั้งสี่แล้วก็ศีรษะของเขาเนี่ยเปรียบเสมือนการป้องกันหรือว่าการบอกให้เราระมัดระวังเรื่องกามคุณห้าซึ่งมันเป็นโทษ แต่จริง ๆ ท่านต้องการเตือนพระสงฆ์มากกว่า แต่ญาติโยมก็ปรับใช้ได้นะโยมนะ นี่ ทีนี้คุณบอยก็เลยอยากจะประมูลนะคือเปลี่ยนจากกิเลสมาเป็นบุญน่ะใช่ไหมแต่โยมไปห้อยที่บ้านบางคนจะไปคิดมากนะบางคนบอกโอ้ยเอาเต่ามาไว้บ้านสงสัยพวกเราจะต้วมเตี้ยมเหมือนกันขนาดไม่มีเต่ายังต้วมเตี้ยมเลยนะเออแต่ความหมายคือว่าอายุยืนหมื่นหมื่นปีนะคุณบอยจะเริ่มที่เท่าไหร่
อ๋อครับ
ไม่งั้นอาตมาจะแซงนะ
อ้าวพระอาจารย์เท่าไหร่ครับ
นะตอนนี้หมดย่ามแล้ว
ตอนนี้เรียกว่า ยันค้าขายร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมา
นั่น
นะครับ อันนี้นะครับ แล้วมีแค่มีแค่ธงนี้ธงเดียวนะครับธงมัจฉาอะไรเราไม่มีเลยนะครับ มีแต่ธงเต่า
อ่าเอาธงเต่านี่แหละ ความร่ำรวยความมั่งคั่ง
ครับ เอาเอาไว้ที่สตาร์ทที่เก้าเก้า
เก้าเก้า
ครับเก้าเก้า
เก้าเก้ายูโรนะ
ครับกับเก้าเก้าปอนด์หรือเออเก้าเก้าปอนด์
พอๆกัน
ครับเอาเก้าเก้ายูโรครับ
อ้าว เอาใครให้ก่อนโยมยกมือขึ้น
ขอเวลาแค่สิบนาทีครับสิบนาทีจะได้ไม่เสียเวลา
เดี๋ยวเดี๋ยวโยมจะตกรถกัน
ใช่ครับ ใครจะเสนอยกมือขึ้นครับ แล้วผมจะชี้เอาเท่าไหร่น้องสุร้อยเก้าเก้าร้อยเก้าครับ
เออโยมสุร้อยเก้า
ซึ่งอันนี้จะเข้าไปรวมกับยอดกฐินเมื่อกี้นะครับ จะรวมกับยอดกฐินเมื่อกี้อ่าหนึ่งร้อยเก้านะครับ
โยมแจงว่าไง
อันนี้ยอดมาใหม่ครับ ตอนนี้ยอดมาใหม่นะครับ ในมือผมตอนนี้อยู่ที่ 41,407 ยูโร
โอ้ สาธุทำไมไวขนาดนั้นน่ะ
41407 ครับ
โอ้
41407 ตอนนี้ 109 ครับ 109 ยูโร พาเข้าเรื่อง
ร้อยเก้าครั้งที่หนึ่ง
พาเข้าเรื่องก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเสียเวลาทีมเยอรมันเรากลับบ้านด้วย 100 พี่ต้อยครับ สองร้อยครับแหมหักเหลี่ยมยิ่งกว่าเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้นะครับตัวนี้สองร้อย เอาพี่ส้มมาแล้วพี่ส้มว่าไงครับ เอาพี่ส้มมีแล้วอ๋อครับ พี่ส้มเชียร์เพื่อนครับ พี่ส้มเชียร์เพื่อน เอ๊ะทำไมเยอรมันเงียบจังเลยนะสองร้อยเนี่ยฮะเยอรมันมีครบเลยโอ้เยอรมันกฐินไปก่อนเราอาทิตย์ที่แล้วแหมนะครับ ไหนครับสองร้อยครับสองร้อยพันยันค้าขายร่ำรวยเงินทองไหลมาสองร้อยเก้าสุนันทาโอ้โหครับ นี่มันต้องฟอร์มูล่าวันแล้วนะครับอันนี้สองร้อยเก้าครับสองร้อยเก้าสองร้อยเก้าเงินทองค้าขายร่ำรวย จะไปรวมกับยอดสี่หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดถ้าเกิดอีกสองร้อยเก้าก็จะกลายเป็นสี่หมื่นหกร้อยนะครับอันนี้นะครับ อ่าสองร้อยให้พี่เต่า อ๋อ ตัวนี้คือหารสามพี่ต้น พี่ส้ม พี่เต่าหารสาม
เอาอย่างนี้ไม่ต้องหารสามแล้วเอาดีกว่าหมดเรื่องหมดราว
ครับ พี่ส้มอยู่ที่
พี่เอาห้าร้อย
ห้าร้อยครับ พี่ส้มบอกว่าห้าร้อย
ไม่ไม่ไม่อยาก
ครับ อันนี้ให้พี่ส้มครับ พี่ส้มห้าร้อยให้พี่ส้มแล้วให้พี่เต๋าครับห้าร้อยต้องให้ตัวเองสิครับนะพี่ส้มห้าร้อยนะครับ โอเคนะครับห้าร้อยหนึ่งห้าร้อยสองอันนั้นเอาหวยแล้วนะครับ ไม่ได้นะครับห้าร้อยสองอ่าห้าร้อยสามสาธุนะครับ สาธุพี่ส้มนะครับอะพี่ส้มกับคุณแขกยันยืนหน่อยครับตรงนี้
อ้าวอาจารย์มอบเต่า มอบเต่า ไม่ใช่เต่าธรรมดานะโยมเนี่ย เต่าทอง ความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งนะ เก็บไว้ สา
สาธุ ครับ ตอนนี้
ปัจจัยก็ไม่ไปไหนหรอกนะปัจจัยก็อยู่ในวัดเรานี่แหละเออ โอ้ยสาธุ
สาธุครับ ตอนนี้ยอดกฐินเราอยู่ที่ 41907
สี่หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ดนะครับงวดหน้า
เหลืออีก 93 จะเป็น 42000
อะไรนะ
เหลืออีก 93 จะเป็น 42 ครับ
เก้าสิบสามยูโร เอาเอาใส่ให้ครบ ใส่ไข่เท่าไหร่นะ
93 ยูโรจะเป็น 42 ครับ
เก้าสิบสามยูโรเอาเอาทานไปรับเก้าสิบสามยูโร ใครมีสามยูโรวางก่อนเลย ใครมีสามยูโร
93 ยูโรนี่จะอยู่ที่ 42000 ถ้าอีกเอ
อ่ย่าท่าบ่อย
อ ถ้าอีก 8,000 จะครบ 50,000
โอ้โห อย่าท่าบ่อย อืม
ตอนนี้เท่าไหร่แล้วครับ
เอาเดินไปรับเลย
93 เอาพอดีละ42000
อ่ามีทอนใครก็ใครก็ทำบุญแล้วทอนมีที่ไหน
ครับ
โอ้เล่นกันอย่างนี้เลยเลย
สี่สองตอนนี้อยู่ที่สี่หมื่นสองพันถ้วนครับ
ขอให้ อ่า
อ่ามาเพิ่มอีกนะครับ
อ่าเพิ่มไป เพิ่มไป
สี่หมื่นสองพันสิบยูโรครับอ๋อนี่นี่หลานมารับผิดชอบเมื่อกี้ยกมือ
โอ้โหนี่พระเอกอยู่ตรงนี้นี่เอง
ให้อีกสามยูโรสาธุ
โอ้โหร้ายมาก
สี่หมื่นสองพันสิบสอง
นะ เออไม่มีทอน
ห้าสิบ สี่หมื่นสองพันหกสิบสอง
เอาเนี่ย เห็นไหมล่ะ
อ่านะครับสี่หมื่นสองพันหกสิบสอง
แต่ว่ายอดนี้ยังไม่นิ่งนะโยมยังจะมียอดเบี้ยบ้ายรายทางมาอีก
ครับ
เห็นไหมบุญกฐินเป็นอย่างนี้แหละ มันจบไม่ง่ายหรอก